บ่าวปุ้ยพามากินครับหนึ่งปลานิลตัวใหญ่เป่งๆครับพี่น้องตัวละโลกว่าตัวละโลกว่าครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมลวกผักครับบักบวบครับพี่น้องนี่บักบวบ สวัสดีครับบิดหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม เอฟ ซี สุหมองสุบอนเด้อครับพี่น้องเอ้ยเอาบ่าวปุ้ยพามากินครับหนึ่งปลานิลตัวใหญ่เป่งๆครับพี่น้องตัวละโลกว่าตัวละโลกว่าครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมลวกผักครับบักบวบครับพี่น้องนี่บักบวบ ลวกบวบผักกาดขาวครับหรือว่ากะหล่ำครับพี่น้อง ทางนี้ผักเกษตรครับบักเขียครับบักแตงโมใหญ่ครับของแม่ใหญ่ข้ามหมากใหญ่สถานฟ้าของที่รักพ่อใหญ่หนอได้อพี่น้องเด้อ <laughs> เรามาฝากครับขี่รถมามาบ่าวปุ้ยเอาบักแตงโมไปกินกับอัน อันหนึ่งปลาในเด้อพะนะพอได้กินของหวานพะนะเอามามาสนอก แต่ว่าสุกบ่สุกบ่ฮู้เล่าว่าหันว่าสุกกระดังไฟต้มเอาเล่าว่ามันสิได้เป็นทรงนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย หนึ่งปลานิลครับพี่น้องผู้ลางคนจะไปกินกับหยังล่ะบ่าวปุ้ยบ่มีแก้วบ่มีหยังมีครับเด้อมีปลาร้าบองพี่น้องไปไสล่ะ ปลาร้าบองครับพอหน่อยซอยเดิมนะพี่น้องเด้อปลาร้าบองบ่มีสารกันบูดกันเน่ากันเสียพี่น้องเสียได้นอกจากลงสวนเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง ปลาร้าบองพอหน่อยซอยเดิมครับพี่น้องอ่ะมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวปุ้ยสิแกะเอากัน แกะบ่ได้หักบันนั้นเด้อบ่าวปุ้ยจักเป็นจังไดบ่พี่น้องค่อยๆแกะกันนะ นั่น นั่น เดี๋ยวพี่น้อง เปิดฝาอบครับพี่น้อง โอ้ มีฝากันซึมกันเหียกัน ขอกแรกออกได้อพี่น้องเด้อใส่ละซ้อนเฮาอยู่ไสล่ะ นี่พี่น้องเอ้ยเปิดออกหอมไม่ห่วยครับบ่มีสารกันบูดกันเสียกันเน่านอกจากลงสวนเจ้าของเสียได้พี่น้องตะกี้คือตั้งไว้นี้ปุกปลาแดกตะกี้ไปใส่หมด วันนี้ไปใส่ปฏิว่าเด้ มาเด้อแซ่บๆกันครับมื้อนี้ มาปิดไปเกินวะกระปุกกระทัดรัดดีเถอะ กินหมดใส่พริกผงได้พี่น้องเอ้ย เพียงกระปุกละเจ็ดสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องบ่แพงดอก ใครก็ซื้อกระดาษครับพี่น้อง <laughs> ซื้อแก้วไปอยู่ไปกินปลาร้าบองพ่อหน่อยซอยเดิมครับสร้างได้ที่แอดพ่อหน่อยเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสองสามครับมาจำเขาจักเล็กจักน้อยครับ ตอนสีเศร้าๆครับลมว้อยว้อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ แรงเหมือนเดิมพี่น้อง จำเขาครับจำเขา อืม เขาต้อนมาบวชมีอะไรเพิ่น เอา ไปเลยกินข้างบ้าปุ้ยละพี่น้อง ให้พี่ให้น้อง ใส่ละใบไม้เอานี่ละให้พี่ให้น้อง เบิ่งบ่าวปุ้ยได้หลาย <laughs> มีเงินมีคำร่ำรวยซื้อแก้วพ่อน้อยพี่น้อง <laughs> บุอีเสียหัวปัดตะไลเหมือนมือพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกันครับมื้อนี้ปลานิลตัวใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยตัวละโลกว่ามันนี่พี่น้องเอ้ย ตุ้ยใส่แก้วพ่อน้อยเหมือนกันนะพี่น้องเอ้ย ผ่อนซ่อนแต่หอมห่วยๆครับพี่น้อง ตัวยขึ้นมาเต็มคำเขา อืมหอมครับ <coughs> กินนี่บ่มีคาวบ่มีหยังครับพี่น้อง บ่มีสารกันบูดกันเน่าเด้อพี่น้องเอ้ย แจ่วพอหน่อยครับพี่น้อง งามงามครับ แมวจีนเป็นผู้หนึ่งเลยเนี่ย บ้า น้ำครับน้ำ บีบออกหน่อยครับ ลวกบักบวบ อันนี้กับบักเขียบไม่ใช่ข้ามหมากไงพี่น้อง ผู้ที่ลาไปเก็บเห็ดน้ำเบ้าปุยเด้อ โอ้มันต้องมีแก้วมีปลาแดกครับกินกับหนึ่งปลามันยังเข้ากัน บ่หนังนุ่มๆ เนื้อปลาเนี่ย ผักกาดขาวพี่น้องลวก อาจจะบ่ยินเสียงขอบๆได้พี่น้องเพราะว่าถึงน้ำร้อนแล้ว อืมมาแล้วพี่น้องเอ้ย กินซื่อๆแล้วบอกให้ หุ่มให้นี่เป็นหุ่มใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแต่เฮิงบุบ่าวปุ้ยเกิดมาเห็นนะโลด โอ้น้ำแตกตัวเลยพี่น้อง ลวกผักกาดครับ พุงมันต่ำครับกำลังเริ่มมาตึก กินนะกินนะ อืมเขียวอ่อนดีครับ เนาะมาแล้วพี่น้องบ้าน โอ้ย <coughs> เอากันลองฟังพี่น้อง หัวไปทางนั้นนี่มันงัวน้อยหลุดแล้วบุพี่น้องเอ้ย มันมีอยู่มีหญ้าให้กิน ฝนก็บ่ตกมาหญ้าก็บ่เกิด บางทีเพิ่นอยู่ใต้หนองครับ เขาผายเพิ่นสูบน้ำใส่มีแต่หญ้า เพิ่นก็ตัดมาขาย พอได้หญ้าให้ยูให้งัวกินครับ มันตัวละบ่โป่งจักเที่ยพี่น้องเอ้ย มันสูบน้ำใส่พอได้ซุ่ม ของตัวละอยู่ไกลห้วยไกลหนองพี่น้องเอ้ยแล้วแต่บุญตกรรมครับ ฝนฟ้านั่น บ่ตกตามต้องฤดูกาลซุมื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโทมก็ยังได้ครับ เฮ็ดบ่โทมก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ฮะศูนย์ไปนี่แหละครับชีวิตชาวนาครับพี่น้องหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินครับ กลมๆเงยๆกลมๆเงยๆ พอเรื่องเฮ็ดนานี่บ่ได้กำไรดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน อืม กลางพี่น้องกลาง ที่จำจำกันนะบาด ลวกกะหล่ำมาฟัง โอ้ยแตกมากินเต็มหุ่มให้เลยพี่น้องน้องเอียง ตัวเนื้อล้วนๆครับ ไปซื้อให้เพิ่นคั่วพร้อมพี่น้อง สอนแช่ต้นเนื้อพี่น้อง กินไปน้ำพี่น้องฟังเสียงนกเอี้ยงไปน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องเอ้ยซุมื้อ อย่าเพิ่งย่อท้อเด้อพี่น้องเด้ออยู่กรุงเทพกรุงไทยครับอยู่โรงงอกโรงงานครับพี่น้อง กินฮอดบ้านกับเบิ่งบ่าวปุ้ยเด้อพี่น้องพากินข้าว ก็เห็นตรงหน้ากับเบิ่งบ่าวปุ้ยคือเก่าล่ะครับ พาพี่พาน้องเออหมดแดงยอง กินฮอดในฮอดหน้าเด้ว่าซั่นบ่าวปุ้ยก็ พามากินข้าวอยู่ไร่อยู่นาครับกินไปนำฟังเสียงนกเอี้ยงไปนำพี่น้อง วิกฤตนี้โรคภัยไข้เจ็บหลายครับ ขาดยาตกเลยพี่น้อง แมสใส่ตลอดครับ บ่ใส่แต่ยามกินข้าวครับ เกี่ยคำเขา ปลาตัวนี้ครับพี่น้อง นอนเรียเสียอยู่ ยุคนี้อยู่ประหยัดเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ดึงบึงมาจบให้ครบบาทเป็นว่า มีสิบบาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เลี้ยวหลังเหรอ สิบบาทบ่มีดอกพี่น้องไอ้ก๋วยเตี๋ยวซุมื้อ โอ้ยลมเย็นดีครับพี่น้องเอ้ยห่มให้ เอาอูมาแขนโอ้ย กูเลยจากรวยทางลัดพี่น้องมานอนอันฝันเอาเรียกรถ ถือบ่ถือเลี้ยงเจ้าเรามาหันที่ กลางออกจังมาครับ ใครอยู่เจ้านี่เนื้อปลานิลบ่เละครับล่างหมองนี่เนื้อเละได้พี่น้อง <coughs> วันนี้บ่เละแน่นอยู่ เอา จะถือกินต้องกินมากเลย เหมือนขี้บิ๊กไบมากเลยเสียง อ๋อ บวบหวานครับพี่น้องลวกบวบ โอ้ รสชาติเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้องหนึ่งปลาเล่นไง ความปลาร้าบองเลยพี่น้องเลย ปีกองเขากันพี่น้อง คนที่มาหยาด อ่ะลองเบิ่งปักแตงโมไม่ใช่คำหมากไงแต่ทานฟ้าพี่น้อง สุกบ่สุกมันสิดังไฟต้มก็ลาวาบ่ ฮะออกมาแล้วครับ นี่ พี่น้องเอ้ย กระซ้ำนี่แหละครับบักแตงโมบ้านเฮา ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อที่รักพ่อใหญ่หนอครับ อ่ะลองเบิ่งเอาซอสนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตบตูดครับ อืม หวานครับเราปลูกเอง โอ้ย <coughs> พอเด็ดตัวข้ามเขาลงคอพี่น้องเลย โอ้หวานของเราอยู่พี่น้องเอ้ย จะได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับผมเพื่อสนจิตสนใจกับปลาร้าบองพ่อน้อยซอยเดิมครับสร้างเข้าไปเด้อแอดไลน์พ่อน้อยครับหนึ่งสองสามซื้อเด้อพี่น้องหามต่อสี่ห้าหกเด้อพี่น้องเด้อ แอดไลน์พ่อน้อยครับปลาร้าบองบ่มีสารกันบูด บ่มีสารนั่น โอ้พี่น้อง <laughs> ในบักแตง <laughs> มีสารกันบูดกันเน่าเด้อพี่น้องเด้อแซ่บไปเลยครับบ่าวปุ้ยซิมบังแล้วครับตือว่ากระไดการอยู่พี่น้องกิน <coughs> กับหนึ่งปลาหนึ่งอย่างเพียงกระปุกละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะพี่น้องเด้ออ่ะผู้ใดอยากได้ก็เข้าไปเบิ่งในแอดไลน์พอหน่อยครับพี่น้องหรือว่าใต้ลิงก์ข้างล่างครับพี่น้องหรือว่าเบอร์โทรกระทินน้อยหรือว่าแอดมินครับจัดเข้าไปโทรเข้าไปครับลองเบิ่งสั่งไปอยู่ไปกินเพียงกระปุกละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทพี่น้อง ซื้ออื่นในใต้กระดาษได้พี่น้องเด้อแอดไลน์พอหน่อยหนึ่งสองสามครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องหนึ่งปลานิลโตใหญ่เป่งๆครับพร้อมแจ่วบองพ่อน้อยครับหรือว่า บักแตงโมไม่ใหญ่ข้ามหมากใหญ่สถานฟ้าครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับไว้สำนีคลิปหน้าครับพบกันไหมครับสวัสดีครับ